เทศบาลเมืองมาบตาพุดขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงและงานตลาดวิถีไทย ประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 25-27 พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณริมคลองชลประทานคลองน้ำหู ช็อปชิมชิลกับตลาดวิถีไทย สนุกสนานกับการแข่งขันกีฬาเรือพายประเพณี ชมการประกวดหนูน้อยนพมาศ การประกวดกระทง และขอเชิญผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเรือพายประเพณี การประกวดหนูน้อยนพมาศ การประกวดกระทง สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ Facebook กองการศึกษาเทศบาลเมืองมาบตาพุด ส่งใบสมัครพร้อมเอกสารด้วยตนเองณกองการศึกษาเทศบาลเมืองมาบตาพุด ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 038685569 กองการศึกษาเทศบาลเมืองมาบตาพุดค่ะ และอย่าลืมไปเที่ยวงานกันนะคะ
เต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง